มา อู้โหมดนี้สนุกจังเว้ย เอาวะ ก็3ดาวแล้วได้เวลาฟาร์มเงินรัวๆครับมันเอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักเกม Golden Spatula ซึ่งเป็นเกม Auto Battler ที่เล่นได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับทางเกมก็มีโหมดใหม่ล่าสุดที่พูดเลยนะครับว่าใครไม่เล่นเนี่ยคือเสียใจแน่นอนนั่นเองครับ GoldenSpatula นะครับเขาเพิ่งเปิดตัวโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Cyber City Fortune Favor นั่นเองครับ ชื่อก็เท่แล้วใช่ไหมครับ ของจริงคือบอกเลยนะครับว่าแจกหนักเล่นง่ายสนุกไร้ความกดดันแน่นอนครับ เหมาะกับทั้งมือใหม่และก็ผู้เล่นสายจริงจังเลยนะครับโหมดนี้ใครที่เล่นบ่นว่าเกม Golden Spatula เนี่ยเล่นยากหาของไม่ทันตัวไม่มาเงินน้อยเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยจะเปลี่ยนความคิดคุณไปได้เลยนั่นเองครับเพราะระบบโหมดนี้นะครับเขาแจกทั้งทองทั้งไอเทมแบบจุกๆในทุกๆรอบทำให้เรา level up ได้เร็วขึ้น และที่สำคัญนะครับมีโอกาสทำ unit 5 บาท 3 ดาว ได้ง่ายขึ้นกว่าโหมดปกติอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับโหมดนี้เนี่ยก็เปิดให้เล่นแบบจำกัดเวลาเท่านั้นนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ รีบเลยใครอยากเล่นโหมดนี้ก็โหลดมาได้เลยนะครับ GoldenSpatula ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาสู่โหมด Cyber City Fortune Favor แล้วนั่นเองครับ ซึ่งผมก็จะมาแชร์เทคนิคเด็ดๆนะครับว่าเล่นยังไงให้ได้ 5 บาท 3 ดาวทุกตานั่นเองครับ เทคนิคในการเล่นโหมดนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสได้ในส่วนของ unit 5 บาทตั้งแต่ต้นเลยนะ แต่รอบนี้เนี่ยผมได้ในส่วนของ unit 4 บาทนะครับ นั่นก็คือแอนนี่ซึ่งเป็น Golden Ox ด้วยนั่นเองครับ เป็น comp รวยของเซตนี้เนาะทำให้แบบอุ้ยเรารวยได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันก็จะทำให้ขึ้นเวลได้เร็วทำ5บาท3ดาวได้ง่ายนั่นเองครับ มาดูกันที่augment แรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรา roll หาอันดีๆก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ในส่วนของ Pandora Bench นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับ กับในโหมดนี้ เพราะว่าเราเอาตัว 5 บาทมาหมุนทำ3ดาวได้ง่ายด้วยนั่นเองครับ ก็เลือกหยิบเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่stage 2-3นะครับทุกคน วิธีการเล่น Golden Ox เนี่ยก็ง่ายๆครับ เราได้แอนนี่มาเร็วใช่ไหมซึ่งมันเป็นตัว 4 คอร์สเราสามารถเปิด Golden Ox 4 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา roll หา unit Golden Ox เพิ่มนั่นก็คือ Arista กับ g e f นั่นเองครับ เราจะสามารถเปิด Golden Ox 4 ได้เร็ว Golden Ox 4 เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาส drop ได้เงินมากกว่าปกติเยอะมากๆเลยนั่นเองครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ roll นะ ถ้าเพื่อนๆได้ Golden Ox แอนนี่หรืออัลเฟมาตั้งแต่ต้นเกมครับ มันจะ big spike มาก เราเปิด 4 ได้แล้วเนาะ ตัดมาที่3-7นะครับ ยิ่งเพื่อนๆ ถ้าได้ตาหลิวมาเร็วเนี่ย จะดีมาก เพราะว่า Golden Ox 6 เนี่ย มันจะไปได้ตรงเวโก้ใช่ไหม ถ้าเรามีตาเนี่ย มันก็ใช้แค่ตาหลิวกับเข็มขัดก็จะได้ Golden Ox เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเราสามารถทำเป็น 6 Golden Ox ได้นั่นเองครับทุกคน บอกเลยว่าตรงนี้ก็เป็นจุด big spike เลยนั่นเองครับ เมื่อเราได้เป็น 6 Golden Ox แล้วนะ เวอร์จะจัดแน่นอนครับตานี้ และระหว่างนั้นนะเพื่อนๆก็กดเลเวลอย่างเดียวเลยนะครับ ยิ่งขึ้นเลเวล10 ให้ได้เร็วๆเนี่ยจะดีมากนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเลเวล10 แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเริ่ม nerf board ได้เลยนะครับ ซึ่งทางเกมเนี่ยมันแจกของให้เยอะแยะมากอยู่แล้วใช่ไหมขึ้น 10 เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะครับ ขึ้น 10 ได้ปุ๊บ ตัวแรกที่ผมแนะนำนะเพื่อนๆเพื่อนๆควรทำเป็น Urgot ก่อนนะครับ เพราะว่า Urgot เนี่ยเป็นตัวที่ 3 ดาวแล้วอ่ะมันจะทำให้เรารวยมากๆนั่นเองครับทุกคนพอมันเป็น 3 ดาวปุ๊บเนี่ยเราจะได้เงินแต่ละรอบเนี่ยแทบจะ 40-50 ต่อรอบเลยนะครับ ถ้ามันฆ่าได้เนาะซึ่งมันฆ่าได้อยู่แล้วแหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ พยายามทำเป็น Urgot 3 ดาวก่อนนะครับ เนี่ยพอมันเป็น Golden Ox แล้วครับ มันค่อนข้างเก่งครับ รอบนี้ก็เลยชนะไปครับ ต่อมารอบ 4-7 เลยนะครับ หลังจากที่ผมเลเวล 10 แล้วนะครับ ผมก็ค่อยๆ nerf board นะครับ โดยการขาย unit Golden Ox ไปทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็จะซื้อนะครับ unit 5 บาทลงอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ลด pool ด้วยนะครับ มาที่รอบ 55 ครับ ตรงนี้ก็ของแจกเยอะมากนะ เก็บมามี dupe 2 dupe แล้วด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรา roll หากันเลยนะ อ่ะซื้อแต่ตัว 5 บาทไว้ก่อนแต่ อ่ะหมดแล้วตังค์เราหมดแล้วทุกคน ต้องทำ Urgot ก่อนนะเป็นอันดับแรก ซึ่งผมยังขาดอีก อ่ะมาแล้วครับ เนี่ย ตอนแรกผมว่าผมจะยังไม่ใช้ dupe แต่ว่าผมใช้เลยดีกว่านะ เพราะว่า Urgot อย่างที่ผมบอกครับ พอมัน 3 ดาวแล้วอ่ะมันเก่งนะครับมากๆ เดี๋ยวมันแบบฟาร์มเงินให้เราได้ เราใส่เป็น Golden Ox ไปด้วยครับ เลยค่อนข้างคุ้ม เดี๋ยวดูนะมัน drop เงินให้เราแบบบึ้มบ้ามแล้วของที่มันได้เนี่ย ดูดิของแสงแบบ 3 ชิ้นน่ะ เนี่ยเรากลับมามีเงินแป๊บเดียวเลยนะทุกคน เกือบ 50 บาทเลยนะครับทุกคน โอ้โห รวยจัด โอเค ในระหว่างนี้ก็ roll ไปเรื่อยครับ ซื้อจากตัว 5 บาทไปเรื่อยๆ สรุป Pandora Bench เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลย นอกจากแบบ อ่ะ ในกรณี worst case เพื่อนๆออก 5 บาท ตัวอื่นออกเยอะๆ แล้วก็เอา 5 บาทมาหมุนทำเป็น Urgot ก่อนอย่างเงี้ยได้นะครับ หรือจริงๆเนี่ย ผมไม่ต้องรีบ roll ขนาดไหนก็ได้ รอหมุนก็ได้แต่ เกมมันจะจบแล้วนะครับ ผมก็ขายตัวที่คิดว่าเอ้ยไม่อยากทำแล้วก็ซื้อตัวอื่นมาแทนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ได้ Urgot 1ตัวเนาะ แล้วรอบนี้ครับมาเจอ Street Demon ครับ ทุกคนนี่รวยด้วยเรารวยไง ที่ Urgot เราเอาให้แล้วยิง ฟาร์มยิงฟาร์มยิงฟาร์มอย่างเดียวครับรวยไม่รู้จะรวยยังไงนะไอ Urgot ตัวนี้โอ้โหรวยได้50 บาทอะแล้วดูของมันแจกจนแบบไม่มีช่องเก็บอะ รวยมาก
Knowledge is power.
แล้วตัดมาที่6-1เลยนะครับ เกมผมไอ้นี่ไปนิดนึงนะครับ เล่นไม่ทันแล้วทุกคน โอ้โห เงินเยอะมากๆแต่เล่นไม่ทันครับ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเล่นทันเนี่ยผมทำ5บาท3ดาวได้ทุกตัวเลยนั่นเองครับหลักๆเทคนิคในการเล่นของโหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือได้ Golden Ox มา roll ให้เป็น Golden Ox 4 เร็วๆนะครับ แล้วก็ขึ้นเวลมาทำ5บาท3ดาวตัวแรกก็คือเออร์กอดนั่นเองครับ ตัวที่จะทำให้เรารวย แล้วก็ทำ5บาท3ดาวตัวอื่นได้ง่ายมากๆนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับ ใครบอกว่าเกม Golden Spatula นะครับเล่นยากโหมดนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสบการณ์การเล่น Golden Spatula ด้วยระบบใหม่ที่ทำให้เล่นง่ายและสบายยิ่งขึ้นครับ เช่นผู้เล่นเนี่ยจะได้รับไอเทมทองมากขึ้นในแต่ละรอบทำให้สามารถ level up ได้เร็ว มีโอกาสทำ5บาท 3 ดาวได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และโหมดนี้เนี่ยก็เป็นโหมด casual เล่นสนุกไร้ความกดดันไม่ต้องห่วงเรื่อง rank เพราะไม่ว่าจะจบอันดับไหนนะครับก็ยังได้รับแต้ม rank อยู่ดีนั่นเองครับและโหมดนี้เหมาะสุดนะครับกับสายเก็บ Achievement ครับ เพราะง่ายกว่าทุกโหมดที่ผ่านมา เช่น 10 Anima 5 บาท 3 ดาวเป็นต้นนะครับ และในอนาคตนะครับก็ยังมีโอกาสปล่อย GB Arena ใหม่สุดน่ารักนะครับ ที่มาพร้อมกับโหมดนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคน เช่น GB Prismatic Spirit Blossom Yone เอาว่าดูซะก่อนโคตรเท่เลยวะทุกคน ใครจะไม่ซื้อวะ นี่แน่ โคตรเท่ฟุบฟับฟุบฟับ เอาว่ะ เอฟเฟกต์โจมตีก็โคตรเท่ดูดิทุกคน หรือจะเป็น GB Spirit Blossom เคนเดตเอาวะในความมืด สายธนูถูกใจสิ่งนี้ครับ อุ้ยน่ารัก ผสมเท่ด้วยเนี่ย เอาวะ cutscene ครับ อุ้ย เอาวะมีน้องหมา ยิง จิ้ว อุ้ย โคตรเท่ว่ะ หรือจะเป็น GB Spirit Blossom ซินด้าครับเป็นไง ผีเสื้อ อุ้ยน้องน่ารัก อุ้ย น่ารักชิบเป่งเลยว่ะ ดู cutscene กันหน่อย นี่ไงปล่อยผีเสื้อ โดดเข้าให้ หรือจะเป็นสนามใหม่ครับ Spirit Blossom Fizzling Dream ครับผม เอาว่ะ อุ้ยดอกบัว Spirit Blossom แม่งเท่หมดเลยว่ะ สบายตาภาพโคตรสวย โอ้โห เล่นยาวๆ เล่นเพลินๆฉากจบชนะก็โคตรเท่ ซึ่งโหมดใหม่ Cyber City Fortune Favor นะครับ จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนนี้ โดยเป็นโหมดแบบจำกัดเวลานะ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดเกม Golden Spatula นะครับ ตอนนี้ก็คือจังหวะทองเลยนะครับ ไปโหลดเลยทั้ง iOS และ Android แล้วมาเจอกันในโหมด Cyber City Fortune Favor ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม BeeChilling จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ แบบนี้อีกครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ